สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบแปด ของประเทศสวีเดนค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเช่นเคยนะคะ ที่จะพาทุกคนเข้ามาเดินสำรวจป่าดูป่าผลไม้ค่ะ นั่นก็คือบลูเบอร์รี่ป่าของสวีเดนค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ สีดำๆนั่นใช่ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกดกมาก ลูกใหญ่ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ คือสุกเต็มที่แล้วค่ะค่ะ ช่วงนี้ที่สวีเดนเนี่ย ก็จะเป็นหน้าเก็บเห็ดนะคะ คือเห็ดเหลือง และอีกอย่างที่คนเรียกชื่อกันก็เห็ดมันปูค่ะ แล้วก็บลูเบอร์รี่ตอนนี้ก็คือสุกเต็มที่แล้ว เจี๊ยบมีเพื่อนหลายคนค่ะที่เข้าป่าช่วงเนี้ยได้เงินกันเยอะแยะเลยค่ะคือวันนี้เจี๊ยบเข้าป่ามาเนี่ยไม่คิดว่าบลูเบอร์รี่จะสุกเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็เลยไม่ได้เอาที่ตักมาด้วยค่ะ ก็ได้เอามือใช้เก็บกินอย่างเงี้ยค่ะ เก็บนิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่ได้เอากลับบ้านไปเยอะแยะนะคะและมีอีกเรื่องค่ะที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครที่ชอบเข้าป่าเก็บเห็ดเก็บบลูเบอร์รี่อย่าลืมฉีดวัคซีนก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่ในป่าน่ะเห็บเยอะค่ะ เห็บอันตรายด้วยนะคะค่ะ หลายๆคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะ คงจะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าบลูเบอร์รี่ป่าตอนนี้อยู่ราคาที่เท่าไหร่ต่อหนึ่งกิโลกรัม ตอนนี้บลูเบอร์รี่ป่าเพิ่งออกใหม่ค่ะ เพิ่งจะสุกเต็มที่ ราคาก็จะดีหน่อยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบ โครนค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ราคาบลูเบอร์รี่ป่าเนี่ยไม่ได้ราคาตายตัวอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบ โครนนะคะ คือถ้าบลูเบอร์รี่ป่าออกเยอะๆเนี่ยราคาเขาก็จะลง ลงมาเรื่อยๆค่ะ เช่น สี่สิบ สามสิบ ราคานี่ไม่ได้ตายตัวนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ จะมาอัปเดตป่าผลไม้ของประเทศสวีเดนให้ชมอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ